สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้มาหน้า Google นะครับแล้วก็ search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกเลยนะครับ แค่ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับจะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกเลยนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับมาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง4ช่องนี้นะครับและอย่าลืมติ๊กถูก2อันด้านล่างด้วยนะครับแล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้านบนก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้แบบนี้เลยนะครับก็ใช้งานง่ายนะครับ ก็จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับแล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับให้คลิกที่ TikTok ด้านบนนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เลยนะครับ TikTok นะครับเพิ่มยอดวิวนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับตรงบริการนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้เป็นตัวแรกให้ดูเลยแล้วกันนะครับเพิ่มยอดวิว TikTok ทันทีนะครับด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ4596นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับให้ไปที่ TikTok นะครับแล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้เลยนะครับก็มียอดวิวอยู่178คนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ100วิวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจำลองสัก 1,000 วิวให้ดูนะครับค่าบริการก็ยังไม่ถึง1บาทเลยนะครับก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ หากปรากฏสั่งซื้อนะครับทางเว็บจะแจ้งนะครับระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นมาหน้าตาเขียวๆแบบนี้เลยนะครับก็คำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับจะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังนะครับตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับหรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับจะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับอั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับก็จะมีโบนัส 5% ด้วยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมีให้เลือกใช้หลากหลายเลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูด้านในก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ พอคลิกที่ดวงตานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่าสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วส่งต่อให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราการค้าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับหรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ให้มาด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็จะมีบอกอยู่นะครับ ติดต่อแอดมินนะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายกับทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดวิวขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกมี100กว่าคนเองนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมา 2,000 กว่าคนนะครับ ส่วนเกินแบบนี้นะครับ ทางเว็บก็จะแถมให้นะครับ ก็แถมให้เยอะด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok ขึ้นไวนะครับ แล้วก็แถมให้เยอะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ